สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะ เราจะมากันในคลิปนะคะ ดวงราย สาม เดือนนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ดวงราย สาม เดือนก็จะเป็นในระหว่างเดือนกรกฎาคมนะ สิงหาคมแล้วก็กันยายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ เข้าสู่นะไตรมาสที่ สาม นะคะ ของปีนี้แล้วเพื่อนๆนะคะ ครึ่งปีหลังอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ ปีนึงผ่านไปเร็วมากนะ โดยเฉพาะปีนี้นะต้องรู้สึกเลยแบบโอ๊ยเงยหน้าขึ้นมาอีกทีนี้คือครึ่งปีแล้วเหรอเนี่ยนะคะ เข้าครึ่งปีหลังแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าชีวิตเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่เราจะให้ไพ่เล่าเรื่องกันสำหรับคลิปนี้เนาะว่า เอ่อ สามเดือนนะคะ อ่า สามเดือนแรกของครึ่งปีหลังของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไร แต้วอ่านไพ่ให้กับคุณเป็นลำดับที่ห้านะ ชาวราศีกุมนะคะ อันนี้ยึดจากเนาะเมื่อสามเดือนที่แล้วชาวราศีกุมนะคะ ปั่นยอดวิวได้เป็นลำดับที่ห้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็ยึดตามยอดวิวเมื่อสามเดือนที่แล้วเนาะ ดังนั้นถ้าราศีกุมนะคุณอยากดูคลิปก่อนใครเพื่อนก็รบกวนประชากรนะคะ ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับไพ่ที่แต้วใช้ในคลิปนี้เนาะ คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านใต้คลิปทั้งหมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็วิธีการอ่านในคลิปนี้เพื่อนๆนะคะ ก็จะอ่านเป็นภาพรวมให้กับชาวราศีกุมกันก่อนเนาะว่า เอ่อ คุณเจอเรื่องราวประมาณไหนบ้างช่วงสามเดือนนี้นะคะ เป็นภาพรวม แล้วก็จะแยกไปในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักเนาะ ความรักจะอ่านให้เฉพาะสำหรับคนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยเท่านั้นนะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของวันที่การแบ่งวันที่นะคะ เพื่อนๆดูรายละเอียดที่ด้านใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ ก็สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกนะคะ ได้หมดเลยเนาะ หรือบางท่านอาจจะอยากดูตามแบบลัคนาก็ได้ ถ้าหากคุณผูกดวงตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วรู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรนะคะ ก็ดูตามลัคนาได้เช่นเดียวกันทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกเนาะ แต่ไม่ได้ปิดกั้นหรือว่ากะเกณฑ์นะคะ ว่าคุณต้องดูแบบไหนเนาะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เราเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดเนาะ เต้า อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ต้องมี Facebook ชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ รวมถึงช่อง TikTok ด้วยนะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะคะ สามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะ ถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะ หรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณนะทุกๆการสนับสนุนนะคะ กำลังใจดีๆ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักนะคะ ที่มีให้เต้าเสมอมาเลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูช่วงการเปิดไพ่ได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ดวงรายสามเดือนของคุณประจำเดือน กรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนนะคะ เรามาเริ่มกันนะที่ไพ่ตัวตนของเพื่อนๆชาวราศีกุมกันก่อนเลยนะคะ Four of Cups นะคะ ใบนี้นะคะเอ่อ Four of Cups เนี่ยจริงๆคือเป็นพลังงานของคนแบบขี้เบื่อเนาะ ชาวราศีกุมช่วงสามเดือนนี้เนาะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆนะคะ กับอะไรหลายๆอย่างเนาะ ที่ ที่เข้ามาหรือว่าที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าไพ่ Four of Cups มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่แบบอาจจะ อ่าไร้แรงบันดาลใจก็ได้ขาดซึ่งแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือว่าขาดเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนก็ได้ทำให้คุณแบบรู้สึกเบื่อไม่รู้จะต้องไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่รู้ต้องการแบบจะเดินไปในทิศทางไหนอะไรแบบนั้นอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะหรือเป็น energy ประมาณนี้ก็ได้คุณคุณคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า perfectionist อะอาจจะแบบ ไม่ไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆเออนะคะสมมติตัวเองทำอันนี้สำเร็จแล้วนะสำเร็จแล้วไงก็ โอเคเราต้องไปต่อใน next step อะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณอาจจะแบบว่าขาดการชื่นชมนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าเราอาจจะต้องแก้ที่ทัศนคติของเราก่อนนะถ้ามีความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายนะทั้งๆที่เราเองก็ทำอะไรมาตั้งมากมายประสบความสำเร็จหลายๆอย่างในชีวิตเนาะต้องมาเรียนรู้ในการที่จะรู้จักชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะหรือว่าทำได้สำเร็จแล้วแบบเออแฮปปี้อุ๊ยฉันเก่งจังอะไรแบบนี้นะคะบางทีต้องรู้จักในการชื่นชมตัวเองบ้างนะถ้าไพ่ Four Cups อาจจะเป็นพลังงานประมาณนี้ของคนที่แบบว่า ถึงแม้ฉันจะเก่งแค่ไหนอะเออในสายตาคนนอกก็มองว่าฉันเก่งฉันทำนู่นทำนี่สำเร็จหลายอย่างแต่ว่าในในใจลึกๆแล้วอะคุณเป็นคน perfectionist อะอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่พอนะเราน่าจะทำได้อีกกว่านี้กว่านี้แล้วก็กว่านี้อะไรแบบนี้นึกออกไหมนะคะดังนั้นก็อาจจะละวางในเรื่องของความ perfectionist ตรงนี้ลงไปบ้างชาวราศีกุมภ์นะคะแล้วก็ลองมองแง่มุมที่มันแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะรู้จักในการที่จะชื่นชมตัวเองให้มากขึ้นนะคะเออว่าเราทำอันนี้ได้แล้วเก่งจังอันนี้ทำสำเร็จแล้วโอ้เราเจ๋งมากเลยอะไรแบบนี้ชื่นชมตัวเองบ้างนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะหรือว่าถ้าบางคนเป็นลักษณะของคนที่แบบว่าขาดเป้าหมายหรือว่าแรงบันดาลใจเนาะความเบื่อในในเชิงนี้นะคะก็จะแนะนำเนาะให้คุณแบบลองอ่านหนังสือเนาะเอ่อมีหนังสืออะไรที่คุณสนใจนะคะในการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างแรงบันดาลใจนะคะมีแบบหน้าปกหนังสือที่คุณเวลาคุณไปเข้าร้านหนังสือแล้วคุณรู้สึกว่าอุ๊ยสะดุดตาแล้วคุณอยากอ่านเล่มนี้แล้วมันรู้สึกปลุกอะไรบางอย่างในใจเออให้หยิบเล่มนั้นมาอ่านนะคะบางทีเต้าก็เป็นเหมือนกันเนาะเวลาที่ขาดแรงบันดาลใจบางอย่างนะคะเออมันมันมันเหมือนจะเหนื่อยๆนอยๆมันไม่อยากทำอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่าสิ่งแรกที่เต้าจะทำเลยคือหยิบหนังสือมาอ่านชาวราศีกุมก็ลองทำแบบนี้ดูบ้างก็ได้นะคะแล้วหนังสือหนังสือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะช่วยแบบชาร์จพลังเต้าได้แบบอย่างรวดเร็วเลยอะทุกคนเออมันเป็นแบบนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องเดินออกไปไหนไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวข้างนอกไม่จำเป็นต้องอะไรเลยแค่แบบหนังสือเล่มนึงที่แบบเรารู้สึกสะดุดตาแล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านนะคะเออมันชาร์จพลังงานชีวิตของเราได้ดีมากๆเนาะทีนี้ในส่วนของอดีตที่ผ่านมา Six of Cups นะเต้ารับรู้ว่าชาวราศีกุมเหมือนคุณเพิ่งไปเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆในชีวิตนะคะหรือว่ามีประเด็นเกี่ยวกับคนเก่าๆอย่างเช่นคนเก่าๆกลับมาในชีวิตก็ได้นะคะคนเก่าๆในที่นี้อาจจะหมายถึงแฟนเก่าก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนเก่าเพิ่งคุยกับเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนนะคะ หรือเพิ่งไปเจอเพื่อนงานเลี้ยงรุ่นมาอะไรแบบนั้นนะคะหรือบางคนเป็น energy ของการได้กลับบ้านหรือว่าได้ไปเจอแบบเด็กๆนะมีเอ่อมี energy เอ่อหรือว่าทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันกับเด็กๆหรือบางท่านเพิ่งได้รับของขวัญอะไรบางอย่างที่แบบทำให้คุณดีใจแฮปปี้มีความสุขประมาณนั้นนะคะเหมือนมีสัมพันธภาพที่ดีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแล้วก็ใครบางคนเนาะช่วงก่อนหน้านี้นะคะอืมทีนี้ในส่วนของ เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ Nine of Cups กับ Nine of Swords นะคะ เออ เป็นพลังงานของไพ่คนเนาะนะคะ ขึ้นมาสองใบ นัยยะแรกที่ต้องรู้สึกได้ก็คือว่าคุณอาจจะมีความเกี่ยวข้อง กับคนค่อนข้างเยอะในช่วง ในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ อ่า ไพ่สองใบนี้อาจจะหมายถึงคนใหม่ๆที่เข้ามาติดต่อคุณนะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบคุณรู้จักอยู่แล้วในชีวิตก็ได้ที่เข้ามามีบทบาทกับคุณนะคะ คนนึงเป็นชาวธาตุน้ำ คนนึงเป็นชาวธาตุลมนะคะ เออ อาจจะเกี่ยวข้องกับสองคนนี้เป็นพิเศษนะคะ ใน ในช่วงของสามเดือนนี้ประมาณนี้ก็ได้ หรือไพ่อาจจะหมายถึงว่าอันนี้เป็นตัวคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะมี energy ของคนที่แบบว่าดูแลตัวเอง เอ่อ อยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคน อ่า เป็น มี energy ของคนที่แบบอยากดูแลตัวเอง ปรนเปรอตัวเอง เข้าใจตัวเอง รับรู้ความรู้สึกของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันคุณจะมีอีกโหมดหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งได้ นี่อาจจะเป็น energy ที่คุณกำลังจะเป็นจะมีจะทำในช่วง สาม เดือนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเกิดสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณต้องเป็นทั้งแบบ Nine of Cups แล้วก็ Nine of Swords นะคะ อืม หรืออาจจะมีบทบาทหลายอย่างให้คุณเข้ามาต้องรับผิดชอบก็ได้ในช่วง สาม เดือนนี้นะ ทำให้คุณต้องแบบปรับโหมดเป็นแบบบ้างก็เป็น Nine of Cups บ้างก็เป็น Nine of Swords ประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้คือ energy ที่เราเห็นนะคะ หรือคุณจะเกี่ยวข้องกับคนค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไปเนาะ The Ha- อ่า The Hierophant นะคะ ตำแหน่งของความคิด คือต้องรับรู้ว่าคุณต้องการชีวิตสงบสุขมากเลยในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ อยากอยู่กับตัวเองเงียบๆ อยากแบบ ศึกษาหาความรู้ อยากแบบเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตให้มากขึ้น หรือบางคนอาจจะมีความคิดอยากไปในเชิงทางธรรมเลยก็ได้ อยากไปบวช อยากไปแบบ เอ่อ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอะไรแบบนี้ ปลีกวิเวกไปทางศาสนา อยากเข้าวัดอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนั้นเลยก็ได้นะคะ หรือ หรือเป็น energy แบบอยากศึกษาหาความรู้ก็ได้ บางท่านอาจจะแพลนในเรื่องของการเรียนต่อหรือเปล่าเนาะ เรียนต่อ เอ่อ ปริญญาโทปริญญาเอกอะไรแบบนี้นะคะ ในระดับที่สูงขึ้น ในระดับที่ลึกมากขึ้นประมาณนั้นเนาะ ในส่วนของอนาคตอันใกล้นะคะ อนาคตอันใกล้ก็จะเป็นช่วง สาม เดือน เอ่อ หน้านะคะ สาม เดือนหน้าก็คือจะเป็น สาม เดือนของไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะ ไพ่ The Star ขึ้นมานะ โอ้ รับรู้ถึง energy ของความ ความแบบเปล่งประกายในตัวคุณ ความ shining นะคะ สิ่งที่เรารับรู้คือ คือคุณจะมี energy ของตัวตนที่ดีขึ้นนะคะ ในช่วง สาม เดือนสุดท้าย แต่เราไม่ต้องรอไปถึงช่วง สาม เดือนสุดท้ายหรอก แต่ต้องมองเห็นว่า เออ มันจะดีขึ้นนะ มันจะดีขึ้นกว่าตอนนี้นะคะ ไพ่ The Star เนี่ยกำลังเต้ารับรู้ถึง energy ของคนที่ มีแสง ในตัวเองนะคะ เอ่อ คน คนที่เป็นผู้นำนะคะ เอ่อ ในสิ่งที่ตัวเองทำ มันอาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้รับชื่อเสียงหรือว่าความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำบางอย่าง อยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ เออ ถ้าหากคุณ คุณกำลังเบื่อหน่ายเซ็ง สมมติบางคนตอนนี้คุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณคิดเอาไว้นะคะ ไพ่ The Star กำลังออกมาบอกว่าในช่วง สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มันจะสำเร็จตามที่คาดหวัง แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เป็นเช่นนั้น แต่ขอให้คุณอดทนในการที่จะทำไปนะคะ เออ ไพ่ The Star เนี่ยบอกเหมือนมัน มันรอเวลาที่จะเปล่งประกายประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มีเบอร์ยาวๆโทรมาหาดิฉันนะคะ ดิฉันก็กดบล็อกไปก่อนเลยนะคะ น่าจะโทรมาจากดาวอังคารแน่ๆเลยเพื่อนๆ ประมาณมองด้วยสายตาประมาณ สิบห้า ตัวมีเครื่องหมายบวกนำหน้าด้วยนะคะ โทรมาจากดาวอังคารแน่นอนนะคะ อ่ะ ตกไปนะ ไพ่ The Sun เนี่ยต้องรับรู้ว่า energy ของความสงบกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณราราศีกุมนะคะ เอ่อ รับรู้ถึง energy ของคนที่ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็แฮปปี้กับชีวิตมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ อืม ไม่ว่าจะอย่างไรนะ ชาวราศีกุมอดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ อืม คุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเริ่มโปร่งโล่งสบายมากขึ้น เออ หลังจาก สาม เดือนนี้ไปเป็น เป็น เป็นช่วงสิ้นปีก็แล้วกัน สาม เดือนสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆเนาะ อดทนนิดนึง ชีวิตคุณจะเริ่มสุขสงบมากขึ้น หรือว่าเข้าใกล้จุดที่คุณต้องการมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ เอ่อ ในส่วนของการงานนะคะ ขอเริ่มที่การงานนะ เอ่อ คนที่ทำ คนที่กำลังหางานนะคะ คุณได้ Nine of Cups Two of Cups แล้วก็ Nine of Pentacles นะ คนที่กำลังหางานถามว่าจะได้งานไหม คุณได้งานแน่นอนในช่วง สาม เดือนนี้ ได้ทั้ง สาม เดือนเลยนะคะ ได้ทั้ง สาม เดือนเลยเพื่อนๆ ดังนั้นก็ส่งใบสมัครตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเลยนะคะ อ่า มีโอกาสจะได้งานดีๆเลยนะคะ ทั้ง สาม เดือน โดยเฉพาะถ้าเป็นเดือนสิงหาคม มีโอกาสได้ สอง งาน คุณอาจจะต้องเลือก ถ้าคุณสมัครเดือนสิงหา สมมติคุณสมัครไป ห้า ที่ คุณอาจจะได้ สอง ที่ แล้วคุณต้องเลือกว่าคุณจะเอาที่ไหน อะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม มีโอกาสได้งานที่มั่นคง แล้วก็เป็นงานที่คุณรักเนาะนะคะ ใน ในช่วง สาม เดือนนี้นะนะคะ ประมาณนี้ คนที่ทำงานประจำ เอ่อ ต้องเห็น energy แบบนี้ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เอ่อ พลังงานไพ่มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของการทำงานที่ราบรื่นมากๆ ถ้าคุณต้องติดต่อประสานงานอะไรกับใครเนาะ มันก็จะราบรื่นนะคะ แบบเป็นไปได้ด้วยดีประมาณนั้นนะ ถ้าต้อง เอ่อ ทำงานร่วมกันกับใครก็จะได้รับความร่วมมือที่ดีนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อืม การงานราบรื่นดี ไม่ ไม่มีอะไรต้อง ต้องติต้องเตือนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ Two of Cups ขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณ คุณน่าจะเจอ partner ที่แบบทำงานร่วมกันได้ดี เจอคู่หุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งอาจจะหมายถึงลูกน้องคุณแบบเออ ร่วมมือกันประสานงานกันดี ถ้าในกรณีที่คุณมีลูกน้องเนาะ อืม ส่วนเดือนกันยายนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อประสานงาน แล้วก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนดีลงานแล้วได้งานเข้ามา ถ้าคุณเป็นเซลล์เนี่ยดีลงานได้งานเพียบเลยนะคะ เดือนกันยายนประมาณนี้ เอาเป็นว่าการงานราบรื่นนะคะ คนที่ทำงานประจำเนาะทั้งหมดเลย สาม เดือนไม่มีอะไรต้องน่าห่วงนะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับฟรีแลนซ์นะคะ หรือว่าคนทำงานอิสระนะคะ เอ่อ ในส่วนของเดือนกรกฎาคมเนาะ ยังเห็นว่าการงานราบรื่นดีนะคะ คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ได้รับงานโปรเจกต์ที่คุณชอบ คุณอยากทำ คุณ happy คุณมีความสุขประมาณนั้นนะคะ เออ การงานดี flow ดีนะ ส่วนสิงหาคมนะคะ มีโอกาสจะทำงานมากกว่า หนึ่ง งานเนาะนะคะ เอ่อ อาจจะมีงานเข้ามาแบบซ้อนกันอะไรแบบนี้ คุณต้องทำไปพร้อมๆกัน แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเป็นงานที่คุณชอบทั้งสองงาน คุณก็เลยเลือกทำนะคะ เออ ก็บริอาจจะบริหารจัดการงานให้ดีๆเนาะ หรือจะอาจจะอีกกรณีหนึ่งก็คือเดือนสิงหาเนี่ยคุณจะได้เจอ partner หุ้นส่วนที่ดี หรือเจอลูกค้าที่ดี คนที่ทำงานคู่ค้ากันได้ดีอ่ะ เออ นะคะ แบบไปต่อกันได้ยาวๆประมาณนั้นนะคะ กันยายนเนี่ยก็มีโอกาสจะได้รับโปรเจกต์ใหม่เข้ามา แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีด้วยนะคะ ทำเงินได้ดีด้วยนะคะ หรือเจอลูกค้าที่ดี ลูกค้าที่สามารถที่จะแบบเป็นระยะยาวให้กับคุณได้ประมาณนั้นนะคะ ประมาณนี้การงานดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครสถานะอะไรก็ตามนะ ทำงานประมาณไหนก็ตามเนาะนะคะ การงานดีทั้งสามเดือนนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงชาวราศีกุม ส่วนเรื่องการเงินนะคะ คุณได้ Queen of Swords นะคะ Eight of Pentacles แล้วก็ Three of Pentacles ค่ะ รับรู้ถึงความมั่งคั่งนะคะของชาวราศีกุมนะคะ <laughs> ช่วงสามเดือนนี้เนาะ เดือนกรกฎาคมนะคะ มีนิดหนึ่งเนาะ คุณอาจจะมีรายจ่ายอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเนาะ มีหลายเรื่องให้ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่ามัน มันจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ จะต้อง รัดเข็มขัดในเรื่องการเงินก็ได้ หรือคุณค่อนข้างคิดเยอะในเรื่องการเงินก็ได้ อย่างเช่น เอ้ย เวลาจะใช้ จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้ คิดแล้วคิดอีกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบว่า เอ้ย แบบอยากจะซื้อแล้วซื้อเพราะกิเลสอะ ซื้อแล้วซื้อเลยอะไรแบบเนี้ย ซื้อเพราะความชอบแบบอยากได้ ไม่ใช่ แต่ว่าค่อนข้างจะใช้การไตร่ตรองหรือว่ามีเหตุมีผลนะคะ หรือว่าค่อนข้างรัดเข็มขัดอะ คิดเยอะเวลาจะซื้ออะไรว่าอันนี้จำเป็นไหมหรือไม่จำเป็นอะไรแบบนี้นะ ค่อนข้างชั่งน้ำ ชั่งน้ำหนักเยอะนะคะ อาจจะด้วยแบบอีกปัจจัยหนึ่งคือบางท่านอาจจะมีรายจ่ายเยอะเข้ามาในเดือนนี้ก็ได้ ก็เลยจำเป็นจะต้องรัดเข็มขัดหรือว่าคิดเยอะประมาณนี้นะคะ ส่วนเดือนสิงหาคมนะ ต้องเห็นว่าการเงินคุณโฟลว์มากนะคะ เงินจะเข้าแบบเยอะมากเลยเดือนสิงหาคมนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามเนาะ แต่ถ้าโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับฟรีแลนซ์ อะไรแบบนี้นะคะ หรือทำงานอิสระเนี่ย เงินจะเข้าเยอะเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำงานประจำเนี่ย มันก็ มันก็คือเงินเดือนคุณถูกไหมนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนมีงานเสริมงานเพิ่มเนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่านะคะ การเงินจะเข้าดีเหมือนกันประมาณนั้นนะคะ เนาะ มันเป็นเงินที่มาจากความสามารถคุณล้วนๆเลยนะ มันไม่ใช่การแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรทั้งนั้นนะคะ เอ่อ ถ้าคนทำฟรีแลนซ์เนี่ย คุณอาจจะจับเนี่ย เห็นไหม มันสอดคล้องกับเรื่องงาน เห็นไหม ถ้าคนทำฟรีแลนซ์เนี่ย คุณอาจจะจับงานมากกว่าหนึ่งงาน ทำงานสองอย่างไปในเวลาเดียวกันในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ทำให้ได้เงินมาแบบเป็นสองเท่าเลยนึกออกไหมนะคะ ก็การเงินดี flow นะคะ ดังนั้นก็การเงินเข้ามาดีเนี่ย ก็แบ่งสรรปันส่วนให้ดีๆเนาะ เป็นสิ่งที่เต้าบอกเสมอนะคะ เก็บก่อนใช้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บนะ ใช้ก่อนเก็บจะไม่เหลือนะจ๊ะ เออ ส่วนในเดือนกันยายนนะคะ มีโอกาสของการงานใหม่ๆเข้ามาเช่นเดียวกันเนาะนะคะ คุณเหมือนจะได้งานอะนะ เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าคนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่แบบทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ เหมือนจะได้งาน น่าจะได้ไปดีลงานเพิ่มอะ แล้วก็ได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาทำอะไรแบบนี้นะคะ มีการเงินที่ดีที่ flow เข้ามา การเงินจะมาจากการติดต่อเจรจาสื่อสารการพูดคุยจะได้เงินนะคะ เออ เดือนสิงหาเนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบ งานฝีมืออะเนอะคุณใช้ฝีมือของคุณในการทำงานแล้วจะได้เงิน แต่ว่าเดือนกันยาจะเป็นลักษณะของการพูดคุยเจรจานะคะ เออ แล้วจะแบบได้เงินมาทำงานร่วมกับคนอื่นๆประมาณนั้นนะคะ เป็นงานฝีมือได้ด้วยเหมือนกันเนาะ เป็นแบบสิ่งที่แบบว่ายูนิค สิ่งที่คุณทำได้คนเดียวเนี่ยแบบเออจะทำเงินให้กับคุณได้ประมาณนั้นนะคะ อืม ประมาณนี้การเงินไม่ได้มีอะไรต้องห่วงเนาะนะคะ แค่เดือนกรกฎาคมนิดเดียวเองเนาะ นะคะอ่ะทีนี้ในส่วนของความรักนะคะ คุณได้ Ten of Swords นะ Eight of Pentacles แล้วก็ Three of Pentacles คุณว่ามันบังเอิญปะ ดูการเงินกับความรักสิเนี่ยไพ่ออกไพ่ใบเดียวกันนะคะ Eight of Pentacles อันนี้ก็ Eight of Pentacles Three of Pentacles อันนี้ก็ Three of Pentacles ไพ่คนละสำรับนะ ออกมาเหมือนกันได้ยังไงก่อนนะคะ งงเหมือนกันนะ เออ คนเปิดนี่ก็งงนะคะ อ่า คนโสดเนาะ อ๋อ คุณ คุณ ต้องมีความรู้สึกว่าคุณน่ะค่อนข้างที่จะมีสเปคที่สูงนะคะ หมายถึงในเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรนะ แต่หมายถึงว่าคุณค่อนข้างชัดเจนในตัวเองว่า เออ ว่า ว่าคุณต้องการอะไร ถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่ คุณจะยังไม่เลือกนะคะ เออ มัน มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเลือกหรือว่าคัดสรรอยู่อะ เออ มันยังไม่มีใครที่พอใจคุณสักทีประมาณนั้นนะคะ อืม อ๋อ เต้า เต้ารับรู้ว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะได้คุยกับใครบางคนเนาะนะคะ หรือไปเดทหรือคุยเนี่ย มันมีพลังงานของของบุคคลเข้ามาสองใบด้วยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเลียบๆเคียงๆให้ความสนใจคุณในช่วงสามเดือนเนี้ยนะคะ แต่ถามว่าคุณน่ะจะเลือกใครไหม พลังงานเต้าบอกว่ายัง ยังอะ คุณ คุณ เต้ารู้สึกว่าคุณจะยังไม่เลือกใครในช่วงสามเดือนนี้นะคะ แต่เห็น energy คนเข้ามาเนาะ น่าจะได้ไปเดทหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ส่วนคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เต้ารับรู้ว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ย Ten of Swords ขึ้นมานะคะ ถ้าสุดยื้อแล้วอาจจะไม่ได้ไปต่อ ความหมายก็คือแบบว่ามัน คุณรู้อยู่แก่ใจแหละ ถ้าสมมติว่าคุยกันแล้วมัน มัน มันไม่ใช่ มันไม่คลิก หรือว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราเอ๊ะ อะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ ควรจะไปต่อไหม กับคนนี้ควรคุยต่อไหม หรือว่าควรแบบสานต่อไหม ควรไปสู่จุดที่แบบ commitment ไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะจบนะ ถ้าในกรณีที่ไม่ใช่ มีโอกาสที่จะไม่ใช่สูงด้วยนะคะ Four of Cups เนี่ยเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะยังรู้สึกแบบไม่ ไม่เต็มร้อยกับคนคนนี้สักเท่าไหร่ คนที่คุณคุยอยู่ณปัจจุบันนะคะ ด้วยเหตุผลบางประการหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็เต้าเห็นมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาด้วยใน ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ ดังนั้นถ้าถามเต้าเนาะ ก็ลองเปิดโอกาสตัวเองให้รู้จักคนใหม่ๆก็ได้นะคะ อืม แต่มีโอกาสที่จะได้จบจากคนเก่าๆนะที่คุณคุยอยู่นะคะ เออ อาจจะห่างหายกันไปเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบจากที่คุยกันทุกวันอาจจะเริ่มห่างกันไปอะไรแบบนี้ แต่ก็มีบางกรณีที่จบเลยเหมือนกันนะ แบบว่าบอกเลยว่า เออ แบบเรารู้สึกว่าเราน่าจะแบบ เราน่าจะแยกย้ายกันเถอะนะ เราน่าจะเข้ากันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันที่แบบจบเลยนะคะ อืม แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ น่าจะมีโอกาสได้ ได้ไปเดทหรือว่าพูดคุยกับคนใหม่ๆเนาะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ความรักเนาะ ทีนี้อ่ะ จบแล้วนะคะ Night Lighting นะคะ ไพ่ใบนี้บอกอะไร เหมือนกับว่าชาวราศีกุมในช่วงสามเดือนนี้คุณจะ คุณจะใช้เวลาช่วงกลางคืนนะเยอะนะคะ ช่วงกลางคืนในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นการทำงานทำโปรเจกต์อ่านหนังสือศึกษาหาความรู้อะไรแบบนี้นะคะ อืม ประมาณนั้น มีงานให้ต้องทำตอนกลางคืนเหรอคะ ชาวราศีกุม อ่ะ ไพ่นี้นะคะบอกว่าอะไรนะ affirmation นะคะ ชาวราศีกุมคุณต้อง อ่า affirmation อ่า ใช้คำภาษาไทยว่าอะไรอะ ยืนยันอะ คำยืนยันเชิงบวกนะคะ คุณต้องใช้คำยืนยันเชิงบวกกับตัวเองเสมอเนาะนะคะ อ่า อย่างเช่นถ้าคุณแบบอยากได้งานที่ดีเนาะ คุณต้องบอกว่าฉันมีงานที่ดีที่ฉันรักเรียบร้อยแล้ว อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหม <laughs> สมมติว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ คุณแต่งตัวแล้วแบบว่า เอ้ย คุณแบบกลัวแบบ อุ๊ย อันนี้แบบมันดูไม่ดี มันดูอ้วนอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้คุณพูดกับตัวเองทุกวันไปเลยว่าฉันสวยฉันหุ่นดี เออ นะคะ เดี๋ยวคุณจะผอมลงเอง จริงๆ <laughs> จริง จริงๆนะ <laughs> ต้องมีความเชื่อก่อนนะคะ พูดย้ำๆซ้ำๆทุกวันมันก็ทำให้คุณเชื่อได้เหมือนกันเนาะนะคะ Admit your true feeling to yourself นะคะ อืม ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยอมรับสิ่งที่เป็นความรู้สึกจริงๆ เกี่ยวกับตัวของคุณเองนะ เอ่อ be honest ก็คือแบบซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะคะ ว่า เอ้ย คุณเป็นอะไรอย่างไรนะคะ <laughs> สิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ซื่อสัตย์กับตัวเอง เออ อันนี้อาจจะเป็นคำตอบของไพ่ใบนี้ ถ้าบางคนเบื่อหน่ายหรือว่าไร้ซึ่งเป้าหมายใน ในชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ลองรับรู้ความรู้สึกของตัวเองดูว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรนะคะ คุณอาจจะยังฟังตัวเองไม่มากพอก็ได้ ทำให้คุณแบบไม่ได้ยินเสียงตัวเองว่าแบบจริงๆแล้วเราต้องการอะไร เป้าหมายเราคืออะไร นึกออกไหมนะคะ ถ้าคุณคุยกับตัวเองมากพอหรืออยู่เงียบๆมากพอคุณจะได้ยินเสียงตัวเองอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆนะคะ อืม ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใบสุดท้ายการตั้งคำถาม เออ อันนี้ดีนะ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้กับคุณนะคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวต้องขออนุญาตอ่าน อ่านให้คุณเนาะนะคะ การตั้งคำถามไพ่ใบนี้เขาบอกว่า อันนี้ให้คุณแบบอ่านแล้วคุณก็ลองวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้แบบปล่อยให้คุณคิดต่อเองเนาะนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า คนผู้เฝ้าตั้งคำถามก็ประเด็นหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ คนผู้เฝ้าตั้งคำถามก็ประหนึ่งคนหลงเข้าป่าแห่งปรัชญา ปล่อยคำถามให้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มองดูกองคำถามทั้งหลายให้เหมือนดูคนที่เคลื่อนไหวอยู่บนท้องถนน ไม่มีสิ่งใดต้องให้ ไม่มีสิ่งใดต้องรับ ปล่อยวางเหมือนยืนอยู่ที่ไกลๆ ยิ่งทิ้งระยะได้มากเท่าใด ระหว่างตัวเรากับคำถามก็ยิ่งดี เพราะในช่องว่างนี้คำตอบจะเกิดขึ้นได้เอง เออ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวราศีกุมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ มาเล่าให้แต้วฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะในช่วง สาม เดือนนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แต้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ